สวัสดีทุกคนนะครับผมเราอยู่เกม Maximus ทู อีกแล้ว เราก็จะมาเล่นโหมดเกมเมอร์เช่นเคยนะครับผม ไป let's go ดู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 เอาเอา ผมเอาเป็นเซตที่อึดกับเอ่อ เลือดเยอะมานะ มันจับเซตได้นะผมเกมนี้ ตามค่า status ต่างๆนะผม เอ้ยเอาไปที่ เจาะเจาะไอ้ กับเตี้ยงเนี่ยจะอาโรราจะโรรา เฮ้ยสีใจมันเด้อคือจ้า แต่ข้อเสียการทำแบบนี้นะก็มีอยู่ไม่กี่อย่างเหมือนกันนะ เออโอเคมันไม่ยอมให้เรานั้นหลบหลบอ่ะ ชา ชา ชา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  แหมโดราโกม ซ้ำเลยเอาเอาเอากระทืบซ้ำด้วย เอ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตดูโฆษณาแป๊บนึงนะ ก็ที่คุณเห็นผมจะต้องดูโฆษณาแบบนี้นะเพื่อปั๊มเลือดนะ โอเคนะผมเราก็จะมาเริ่มต้นจุดนี้อีกรอบถ้าผมตายเกินมากกว่านี้แล้วนะครับผมก็จะตัดไปเลยนะตรงที่ผมชนะเลย เกมนี้มันมีระบบหมอกไหมวะ อยากรู้จังเลย เฮ้ยมันโกงอะมันลุมผม แค่ตัวเดียวกูก็แทบจะตายหาแล้วจะกระอักเลือดอยู่แล้วเนี่ย แค่ตัวเดียวกูก็อักกระอักเลือดแล้วมึงจะลุมสี่ห้าตัวไหนไหนวะ ไม่ แค่ตัวเดียวกูกระอักเลือดแล้วพี่ โอ้ยพวกมึงจะเล่นกันแบบนี้นะ ได้เลยได้เลยพวกมึงจะเล่นกันแบบเนี้ย ซึ่งแน่นอนครับผมไอสายฟ้าเนี่ย ผมไม่แนะนำให้เป็นท่าไม้ตายในการตีนะครับผมผมแนะนำให้เป็นพวกแบบไอให้แบบ damage เยอะในระดับหนึ่งเอาไว้เป็นแบบช่วยเสริมตอนที่เรานั้นจนมุมจริงๆเฉยๆนะผม ยังไงถ้าโดยรวมแล้วไอ item สายฟ้าหรือ ulti เราเนี่ยก็ไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้น มันก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะผมผมพูดตรงๆเลยนะ ทืบซ้ำเนี่ยอะ คนดีครับคนดีที่คนที่มันดีจริงต้องกระทืบซ้ำนะ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เราต้องกำจัดตัวป่วนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางต้องพุ่งมาจำได้ไอ้พวกตัวฟันจิ้มรัวๆผมแล้วมันจะ ตกลำบากผมเน้นเน้น damage ก็เลยไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะในตอนนี้ ฮ่า เงียบ อืมนี่นะ จ้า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  พุ่งมาดิเร็ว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 เออเรียบร้อยดี โอเคโอเคไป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  ไอตัวนางเอาตัวนางฟ้าตายแล้วโอเค ไอตัวทูตสวรรค์นอกรีตายแล้ว ไม่ใช่นางฟ้าเพราะว่าทางฟ้าจริงมันจะมาจ้วงกูทำไมล่ะถูกไหม ไอพวกปีศาจนอกรีตที่อ้างตัวว่าเป็นนางฟ้าไร้ค่านะโอ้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  ดังนั้น damage ที่สำคัญที่สุดก็คือการทำ damage ทางกายภาพนี่แหละครับแรงสุดละ ถ้า damage ทางกายภาพมันแรงก็นั่นแหละนะครับ ก็ไม่มีใครมาสู้เราได้ถ้า damage ทางกายภาพเราแรง ปิชะจ้าจ้าจ้า โดดลบโอ้ยโดนโดนระเบิดเต็มๆเลย เนาะผมต้องกำจัดไอ้พวกตัวนี้สักตัวแล้วแหละนะ แตกหนึ่งครับผมโอ้ยโอ้ยหายตัวนึงก่อนกระทืบซ้ำไหม แตกสองครับผมไป เหลืออีกตัวเดียวแล้วไอ้ตัวนี้ มึงมาเลยมึงมาเลย ชอบปาระเบิดเฮ้ยอะไรปาระเบิดโดนตัวเองว่าโง่จังเลย โง่จังเลยมึงอะโง่ชะมัดเลยนะปาระเบิดโดนตัวเองเนี่ย ให้กูสอนไหมวิธีปาระเบิดเนี่ย ให้กูสอนวิธีปาระเบิดเบื้องต้นไหมเอ่ยโดดลงเป็นจอมยุทธอยู่นั่นน่ะเล่นอะไรนักหนา น่าเสียดายมันไม่โดนระเบิดที่ตัวเอง ปาในจุดเมื่อกี้นะ เฮ้ยก็ตีระยะประชิดเป็นนี่หว่า ทำไมไม่ตีวะแถมแรงกว่าระเบิดที่มึงปาเล่นๆตั้งเยอะเลยนะ มึงมีระเบิดกี่ลูกเนี่ย จริงๆระเบิดมันไม่ค่อยเยอะวะ ไม่รู้ไหม เดี๋ยวไอโอเวอร์เบย์มาเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจอ พุ่งมาดิพุ่งมาดิเนี่ยจริงอ่ะมึงพุ่งมา มึงพุ่งมามึงพุ่งมา มึงพุ่งมาแน่จริงมึงพุ่งมามึงพุ่งมา จะฆ่ามึงเลยกินโง่ๆนี่แหละมึงพุ่งมาดิ มึงพุ่งมาพุ่งมาแน่จริงอ่ะโอ้ย อืมเห็นเฮียอะไรไหนวะ พุ่งมาพุ่งมาดิแน่จริงอ่ะมึงพุ่งมาทั้งคู่เลย น่าเสียดายที่พวกมึงฉลาดกันฉลาดน้อยไปหน่อยนะถ้าฉลาดกว่านี้น่าจะสนุกกว่านี้นี่นะ ไม่โกงอ่ะตอนมึงตีมึงไม่โดนด่าไม่นะโกงว่ะโกงอ่ะมึงอ่ะพวกมึงมันขี้โกง ดูด้วยครับผมโดนเกียร์นะผม กูโดนเกลียนครับพวกมันเป็นลูก จี เอ็ม ครับผมกูโดนเกลียน มันเกลียนมันเกลียนกูมึงเกลียนกูเหรอ ไอ้เหี้ยจะเกลียนก็ดูก็ดูบ้างว่าเกลียนอยู่กับใคร ไม่ใช่จะมาเกลียนก็เกลียนไปทั่วนะมึงเนี่ย ถ้าจะเกลียนก็หัดดูมั่งว่ามึงเล่นอยู่กับใคร นะแม่งเอ้ยได้ได้น้องพ่นไฟมาเฉยเลยน้องกากอะจากไอหินปลาเอามันกว่าเยอะเลย ลูกเหล็กอะมึงเจอไปดิ Dark Soul Fever โคตรเกลียดเลยนะ การอัพ damage ให้แบบเยอะเกินไปข้อเสียก็คือ cooldown มันจะ cooldown ช้าลงนะครับ เออเมื่อกี้ต้องปล่อยให้ต่อยเลยถ้าไม่ปล่อยให้ต่อยนี่คือ โดน damage นั่นนะเออ thank you เลยที่ต่อยอะ ธรรมดาแรงต่อยของเองเมื่อกี้นี่กูโดน damage ไปแล้วนั่นนะเมื่อกี้ บางจุดนะครับผมเราก็ต้องยอมให้มอนมันตีเราบ้างนะเพราะว่า มันจะเป็นการเอ่อ buff ไม่ buff หรอกครับมันจะเป็นการช่วยชีวิตเราเอาไว้ทางออมมันเอง โดรา นี่แน่กังน้ำสไตล์ตืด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  จ้าจ้า มัวแต่บินนะบินเก่งอะมึงอะ บินเก่งแต่ไม่เอาชนะใจเขาไม่ได้สักทีเนาะ พยายามจะพยายามแต่จะเอาชนะกูอย่างเดียวอะเอาชนะใจเขาให้ได้ก่อนค่อยมาค่อยมาเอาชนะกูนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเล่นอะไรนักหนาเนี่ยกูเริ่มรำคาญมึงแล้วนะ เล่นเหี้ยอะไรกันคิดว่ามีจิกกี้แล้วมึงโหดมากไงวะ เออดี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  มึงมาดีมากส่วนที่เหลือล่ะไรค่าครับผม โดรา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  ฝันชึกชึกชึก มึงมีโอกาสให้กูไปใช้ของมึงเดี๋ยววะ ไม่ใช่ไม่ไม่เปิดโอกาสให้กูเลย มันก็เกินไปนะเว้ยรู้ตัวไหม หัดเปิดโอกาสให้กับ กูจะไปกระทืบเจ้านายมึงมั่งดิ แค่ไปกระทืบหัวหน้ามึงมันยากอะไรนักหนาวะไอ้ เป็นอะไรนักหนา มึงพ่อแม่มึงไม่รักมึงเหรอ พ่อแม่ไม่รักมึงหรือไงที่มึงทำอย่างนั้นน่ะ ไอ้เชี่ยนี่ก็สแปมแต่ตัวแทงอยู่นั่นน่ะสแปมจังเลย damage มามึงต้องโดนสวนคืนนะ damage แค่นี้แหละ damage แค่นี้แรงสุดในเกมแล้วมั้ง แรงกว่า damage ที่กูทำอีกไอ้เวน เงียบ ตัว support กับตัวเวทมาแล้วโอ้ยมึงก็มันยัง ขี้เสือกจังวะไอ้เชี่ยนี่เสือกเรื่องชาวบ้านเก่งจังเลย เล่นฮิอะไรนักหนาวะฮะถามหน่อย คือพวกมึงเล่นกันแล้วพวกมึงสนุกกันอะ บอสอะไม่ยากครับแต่ว่าโดยรวมแล้วสิ่งที่ยากก็คือคุณก็คงจะรู้ว่ามันคืออะไร สิ่งที่ยากก็คือบอสมันเอาแต่หนีมันไม่ยอมสู้ตรงๆ เรียบร้อย easy ครับผมไป let's go man เลย ไป โรยรั่วใหม่เดี๋ยวผมจะมาทำ part แยกที่ไปสเตรทอีกทีนะผมนะ เดี๋ยวผมจะไปหาอีเจมังกรไปแบบทำ part แยกอีก part หนึ่งไปเลยนะผมนะ ไป let's go เลย กูถือเหล็กไว้นี่แหละอ่ะกูถือเหล็กไว้นี่แหละ ไป let's go ไปกันเร็ว เอามีเวลาไม่มากแล้วเว้ย เหล็กพระเหล็กตู้อยู่ไหน มึงกล้าดียังไงมาดูหมิ่น เทพเจ้าเหล็กสองร้อยปอนด์วะ มึงดูหมิ่นเทพเจ้าเหล็กเหรอ ถึงแม้ damage กูจะตีทีละสี่สิบแต่ว่าการที่ทำให้กูนั้นสามารถตีตีทีระดับสามสิบได้ภายในแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันก็ถือว่าโกงใช่ย่อยเหมือนกันนะ โกงใช่ย่อยเหมือนกันนะรู้ตัวไหมเออเออเออ อืมเล่นอะไรเล่นอะไรครับเล่นอะไรครับกระทืบซ้ำนะ จ้วงอุ้ยเออโดนโดนเอาราชาโดนเฉยเลย มึงเป็นมึงเป็นบอสจบเกมอ่ะหมดมาสิ โหแม่งกับเดี้ยงกันเลย ไม่นะโดนกันเต็มเต็ม เป็นเฮียอะไรตบมือเป๊ะๆอยู่นั่นน่ะกูไม่มีวันเกิดโว้ย ตบมือให้กูอยู่นั่นน่ะเป๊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 ะกูทำอะไรให้น่าชื่นชมอ่ะทำอะไรให้ มันน่าชื่นชมเหรอเป็นไงเป็นไงผมปาลูกเหล็กรัวๆไอตัวตัวกิกกี้ที่แบบเป็นระดับสูงใกล้เดี้ยงเลยคุณเห็นปะ เออดี เป็นราชาก็ต้องเก่งแถวนี้แหละ ถ้าเป็นราชากระจอกมันก็ไม่ได้ถูกไหมล่ะ กุ้งแม่น้ำอเมซอนมาจากไหนเนี่ย กุ้งแม่น้ำนายมาเนี่ย มึงก็กวนกูจังเลยเนี่ย ถ้ากูจะตายอนาถในสภาพนี้กูขอ ขอชุบชีวิตดีกว่าถ้ากูต้องวันตายอนาถในสภาพเนี้ย โดนกุ้งตบเนี่ย กูขอยอมตายดีกว่า ดีกว่ากูต้องมาโดนกุ้งโง่ๆตบเนี่ยเออเออเออ มันก็บอกแล้วว่าถ้ากูต้องยอมเป็นอันนั้นนะกูยอมโดนกุ้งตบดีกว่า นะ อะไรนักหนาวะ มึงไม่กระโดดรถไฟบ้างวะโกงว่ะ นี่เออปลาปลา ไปกันราชา เวลาไปกันแล้ว เราไม่ต้องแคร์พวกกีกี้พวกนี้หรอกนะ checkpoint เดี๋ยวมันก็จะมีตัวมาคอยจัดการกีกี้เราเองเล่นอะไรนักหนาวะ ฮะฮะไหนบอกว่าไม่แคร์ไงพี่ ก็ผมก็รำคาญนะทำไงได้โอ้ยเหล็กกู เป็นเฮียอะไรนะ อะไรนักหนาวะไอ้ลูกเหล็กกูหายเนี่ยไอ้ชาติหมาเอ้ย แม่ง ไอ้พวกเฮียนี่กวนส้นตีนกูเก่งจังเลยเนี่ย กวนกูกูกวนได้กวนตีนนะมึงเนี่ยไอ้เหี้ย กวนได้กวนตีนะไอ้เหี้ย กวนได้กวนตีนะไอ้เหี้ย กวนได้กวนตีเลยนะมึง คิดว่ากูไม่มีที่ชุบเหรอ มาดิกุ้งมาดิมาดิกุ้ง กูไม่กลัวมึงหรอกนะเว้ยกุ้ง กุ้งแม่น้ำนายเวนเอาเชี่ยกุ้งกุ้งตีกูเฉยเลยเออ thank you เด้อที่ช่วยที่ช่วยให้มาอีกขอบนึงอะ ไอแมงกวางเอ้ยแมงกวางกับกุ้งนี่มึงเยอะจังเนี่ย โอ้ว้าวข้าว ถึงแม้จะใกล้ม่องก็มีบางอย่างบอกว่ากูยังคง มีชีวิตรอดต่อไปได้ ค่ะแม่งเอ้ยโดน nerf ด้วยลูกเหล็กมึงมึงมาจากไหนกันเนี่ยเฮ้ย โดน nerf ด้วยลูกเหล็กเฉยเลย โอ้ยลูกเหล็กตีทีตั้งสามสิบหายไปเลย โหไม่มันเลย ลูกเหล็กตีแล้วทีละสามสิบหายไปเลย โอ้ยแหลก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 อะไรวะ กูเนี่ยมีชุดเกราะต้านพิษเว้ย กูไม่ค่อยโดน damage หรอกแต่หลักที่กูจะโดน damage ก็โดนพวกมึงกระทืบไปนะ ไอ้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 ชะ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 นี่แน่ โอ้ด่าโอ้ย เคี้ยวมีเป็นพิษแล้วเก๋าเหรอครับเคี้ยวเป็นพิษแล้วมึงโหดมากไงเนี่ยอ้าย นี่เนี่ย ไอ้แมงมุมเวนนี่เนี่ยฟันแม่งเลยชึกชัก ไอ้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 แมงมุมตายเออ ขอไปดูโฆษณาแป๊บนะ โอเคพอละ โอ้ยแหลกเฉยเลย มึงแหลกอะไรครับถามหน่อยมึงแหลกอะไร มึงแหลกอะไรครับเนี่ยเฮ้ย มึงแหลกอะไรเนี่ยเฮ้ยถามจริงเหอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มึงแหลกกับอะไร มึงพิษนักเหรอก็เดี้ยงไปดิมึง ผมอึดนะครับทำไงได้นะ กูอึดนะครับ เล่นเฮ่อะไรครับเนี่ย อะไรวะ easy วะ easy แต่ว่าตายไปสิบเอ็ดครั้งเอออย่างน้อยมันก็ไม่เท่าไอ้ด่านที่แล้วแล้วกันที่กูล่อตายเป็นสิบหกครั้งอ่ะ โอ้ยราชาตามมานะราชาเขาจะบอกราชาราชา ราชาราชาราชา หลับแล้ว หลับแล้วครับผม ฮะตื่นแล้วโอ้ยกูเพิ่งหลับไปได้สองวิเอง จัดการมาราชาผมรู้ว่าคุณเป็นบอสจบเกมเกมนี้ ดังนั้นทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยราชา โอ้ thank you ด้วยราชา ที่ช่วยกันนะ ราชันแห่งเกาะสกายเปีย นกคู่ไฟจราจร ถ้ามีลูกเหล็กนะมึงนกคู่กับไร้ค่าเลย มึงเล่นอะไรกันเนี่ย คุณเล่นอะไรกันครับเนี่ยถามหน่อย ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตอย่างนั้นนะ ใช่แต่ว่ามันจะยากหน่อยในการที่จะพูดแบบนั้น แต่ท่านก็พูดถูกกันนะนะชีวิตต้องจะต้องแลกด้วยชีวิตนั่นแหละ เฮ้ยกูตีมึงจากด้านหลังทำไมมึงถึงเข้าโล่เนี่ยเอ้ยโกงโกงโกง ขี้โกงว่ะกระทืบช่วยร่วมด้วยช่วยกันร่วม ร่วมด้วยช่วยกันกระทืบ กลุ่มของทหารในความมืดอย่างนั้นนะไอกระดูก skeleton ถือมีดไร้ค่า อีเจที่ชอบใช้ปืนแล้วก็ใช้มีดแล้วก็ธนู ใช้ดาบเอ้ยแล้วมึงมาจากไหนเนี่ย มึงหนีมาจากวันนี้มึงหนีมาอีท่าไหนก่อน เศร้าอ่ะ แม่งโดน combo ต่อต่อ combo รัวๆเลย มึงรู้สึกเศร้ามากกันสินะ มึงเล่นอะไรกันครับเนี่ยถามหน่อยพวกมึงเล่นอะไรกันครับอ้า อ้าว นี่เนี่ยนี่เนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันกระทืบซ้ำ เล่นอะไรครับเจ๊เอ้ยเอ้ยเล่นอะไรครับอีหนูมาต่อยผมนี่มันจะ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  ร่วมด้วยช่วยกันกระทืบซ้ำ สามตีนดีกว่าตีนเดียวเสมอถูกไหมล่ะ ไอ้นกฮูกเวนอ่ะนี่เนี่ย นี่เนี่ยเดี๋ยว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 มึงได้เจอกูนี่แน่ โดนกระทืบซ้ำบ่อยเกินไป เมื่อคุณนั้นมีเพื่อนนี่คือสภาพของคุณตอนเล่นเกมนี้แล้วมีเพื่อนก็จะประมาณนี้แหละก็จะมีความ ถึงแม้อาจจะดูลากเลือดนะครับแต่ว่าก็สนุกดี อะไรประมาณนั้น แล้วเมื่อไหร่มึงจะหยุดขี้มาเป็นระเบิดซะดีเนี่ย นี่เนี่ยกูจัดการตัวต้นตัวต้นล่างต้นเอง ตัวสแตนของมันอะช่างแม่ง เออเออกระทืบแบบ double double ตีน ฟันชิงชังเชง แม่ง น้อยก็เอาไอ้เหี้ยนี่ล่วงไปก่อนหนึ่งตัว อ่าเอาตุ๊กตาของมันตุ๊กตาอาคมของมันล่วงไปก่อนตัวนึง ส่วนที่เหลือก็เน้นกระทืบครับผมกระทืบกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำซ้ำไม่ได้เหรอล่วงไปดิมึงอ่าร้อย มึงเล่นอะไรเนี่ย ฟัน กามาราชาแต่กามาราชา เฮ้ยมึงมึงไม่มาช่วยกูตีเหรอเฮ้ย บอทมึงโง่ไปแน่ๆไปไหนเนี่ยเฮ้ยบอทบอทโคตรโง่เลย มึงช่วยกูจัดการมาหน่อยได้ไหมอ่ะ นี่เนี่ยปลายดาบเดียวเออดาบเดียวแตกไปดิ เต้นอยู่นั่นน่ะตายสิบสี่เออตายสิบสี่ครั้งเลย อ๋อมันคือสถิติเก่าครับสถิติเก่านะผมตายไปแค่สี่ครั้งเองอะ สถิติเก่าของผมคือตายไปสิบครั้งอะ คือผมแม่งไม่ใช้ที่ชุบเลยนะไอ้ตายสิบครั้งเนี่ย fucking กรอนกายาด มึงคุณก็ไม่มีอะไรมาขายให้กูแล้วนะลุงเป้กูเต็มแล้วเข้าใจไหมลุง You get the way my เอเอเออะไรก็ไม่รู้ You get the way my You get the way my เอ what the fuck พูดเชี่ยอะไรวะเฮ้ยช่างแม่ง ไปกันเลยพวก แม่งกูว่าแล้วแม่งต้องระเบิดพีชีพแต่ใครไม่ไปคิดว่ามึงจะระเบิดซีสองตัวแบบนี้ แต่อย่าเพิ่งเด็กกูนะเจ๊ ผีโชว์ไว้โอ้โหตีตีแล้วแม่งเสียงดังฟังชัดดังป้องเลยโอ้ my god เสียงดังฟังชัดมากครับ อืม ถ้ามึงคิดว่ามึงจะหมุนควงสว่านแบบใน แบบมิสเตอร์ทรีแล้วก็ไม่มีสิทธิ์หรอก อืมเอาเอาเออคนละหนึ่งเก๊คนละหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งอะ คนละหนึ่งนี่หมายถึงเรามีอยู่สองตีแล้วก็กระทืบอย่างละหนึ่งไปหนึ่งต่อหนึ่งอะ เฮ้ยมันเป็นการพักผ่อนเว้ย ผ่อนคลายกว่าตัวอื่นเยอะเลยเฮ้ยโอเวอร์เบย์มาจากไหนก่อน โอเวอร์เบย์มาจากไหนเนี่ย โอเวอร์เบย์มาจากไหนก่อนโอเวอร์เบย์อือ เวทเวทเวทคิวมาแล้วเอาจ้ะจ้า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  โซชาโซชาโซชา อ๋อวิเวียนาก็นับเหรอ วิเวียนาก็นับใช่ไหมเนี่ย กูเพิ่งรู้ว่ามึงชื่อวิเวียนากูคิดว่าเออเป็น อีป้า ยื่น จัดการแม่งเลยเดี๋ยว combo ต่อเอง เออเอา เราจะมาต่อเลยนะผมหลังที่สู้กับอีโอเวอร์แบร์ไปโอ้ยแล้วก็ลิเลียนาด้วย เรียบร้อย แตกเลย โอ้ยส้นตีน ส้นตีนพิพิฆาตโลกาเนี่ยว่ะ โอ้ย โอ้ย จำนวนอะมัน เอาเน้นจำนวนเว้ยไม่เน้นคุณภาพ เอสเตอร์ตายเกลี้ยง ไอ้นอนได้เพลงกล่อมเด็กของมึงไปซะไอ้เวน ไอ้ลูกปั้นโง่ๆไอ้ลูกปั้นดิไอ้มนุษย์มนุษย์พองมนุษย์กระดาษทิชชู่เว้ย เอาละครับผมนะ ก็สำหรับ Maximus ทู part นี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงนี้นะผม ไปตามกันใหม่ part หน้านะครับผม บ๊ายบายครับ